Morocco เป็นประเทศในภูมิภาคแอฟริกา ปัจจุบัน Morocco มีประชากรกว่า สามสิบแปด ล้านคน โดยมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นับถือศาสนาอิสลาม ในอดีตประเทศ Morocco เคยมีผู้ปกครองเนี่ยหลายครั้งตั้งแต่ในอดีต เริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ เจ็ด โรมันก็เข้ามายึดครอง มีอาหรับเข้ามายึดครอง มีสเปนเข้ามาค้าขาย โปรตุเกส และท้ายที่สุดก็เป็นฝรั่งเศสในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าปี จนได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก
เมืองราบัตเนี่ยก็จะเป็นเมืองของราชการ แต่สิ่งที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือสถานทูตไทยที่มีการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ การดีไซน์เนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากการสานตะกร้าหวาย
แต่คือตอนสร้างอ่ะ เราไม่คิดว่ามันจะ complex ขนาดนี้ เพราะไม้แต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมือนเลโก้นะครับ มาต่อกันแบบ เอามาต่อต่อกันหมดนะ
ไม้ไม้ตันเลยใช่ไหมฮะ
ไม้ตาลครับ
ท่านทูตฟาบิโอเองวันนี้ก็นั่งคุยกับพวกเราอย่างเป็นกันเองมากๆ และท่านก็แชร์เรื่องของโอกาสนะครับ โดยเฉพาะโอกาสด้านอาหารในการเข้าสู่ทวีปแอฟริกาที่มีประชากร เพิ่มมากขึ้น ก็ที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของอาหารนี่เอง ท่านก็ยกตัวอย่างของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของทางฝั่งอาเซียนเราที่เอาเข้าไป ถ้าเป็นสินค้าราคาไม่แพงและเป็นอาหารแบบนี้ขายได้วันหนึ่งเป็นเป็นล้านซองนะครับ วันนี้เองเนี่ยสินค้าไทยที่มาที่นี่ถือว่ายังน้อยมากนะครับ ประมาณ สองร้อย ล้านเหรียญแค่นั้นเอง ก็ถือว่ายังมีโอกาสอีกมาก ก็เป็นประตูในการขายไปยังแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยได้ทั้งหมดด้วยซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ก็ค่อนข้างจะ traditional นิดนึงคือถ้าเทียบกับแมคโครโลตัสต้องย้อนกลับไปสักสิบปี เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เมืองคาซาบลังกาซึ่ง จะเป็นเมืองที่ จะมีความแตกต่างจากเมืองนี้พอสมควรนะครับ ถ้าเราดูความหมายนะครับของคาซาบรังกาเนี่ยคาซาแปลว่าบ้านเรือนนะครับบรังกาเนี่ยแปลว่าสีขาว เพราะนั้นที่นี่จะเห็นได้ว่ามันก็บ้านเรือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาว จากเมืองที่เป็นเชิงนโยบายอย่างราบัตเข้ามาสู่เมืองที่เป็นเศรษฐกิจการเงินการค้ามากขึ้นอย่างคาซาบลังกาซึ่ง มีท่าเรือที่เชื่อมโยงกับยุโรป เป็นการขนส่งโลจิสติกต่างๆที่นี่ แล้วก็เป็นจุดกระจายสินค้าไปยังในส่วนของแอฟริกาเหนือด้วย วิถีชีวิตของคนที่นี่เองเนี่ยก็ยังคงพึ่งพาเรื่องของเกษตร ในรอบนอกด้วย แล้วก็เข้ามาทำการค้าในส่วนนี้ แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่สำคัญในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจการค้าของที่นี่มากขึ้น ด้านหลังนี้นะครับก็คือมัสยิดฮัสซันที่สองถ้าเกิดหลายคนสงสัยว่ามัสยิดไหนที่ใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้เราอยู่ที่นี่แล้วนะครับมัสยิดฮัสซันที่สองเนี่ยคือท่านฮัสซันที่สองเนี่ยนะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนกับอนุสรณ์ให้กับเสด็จพ่อของท่านก็คือท่านมูฮัมหมัดที่ห้าซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพวกบ้านพระราชวังที่หายากเนี่ยเป็นศิลปะในการแกะสลักไม้แล้วก็การลงสีไม้โดยใช้สีธรรมชาติแต่ละสีก็มาจากพืชท้องถิ่นคนละชนิดนะครับช่างของ Morocco นี่ก็มีชื่อเสียงมากในการไปแกะสลักแล้วก็ไปเพ้นสีเดี๋ยวลองไปดูแต่ละงานเนี่ยวิจิตรอลังการขนาดไหนครับ ที่เห็นทางพาดยาวตรงนี้นะครับก็คือทางเดินของสุลต่านเดี๋ยวในช่วงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยจะมีพิธีการที่ชาวมุสลิมก็จะมาทำพิธีละหมาดกันที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนอิสลามทำการละหมาดเนี่ยก็จะต้องหันไปทางทิศทางที่ถูกต้องก็คือทิศทางที่พุ่งไปทางกรุงเมกะคราวนี้จุดน่าสนใจของที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่รู้ทิศเนี่ยเราจะรู้ได้ไงเป็นอยู่ตรงไหนเป็นกรุงเมกะใช่ไหมฮะ เขาก็จะมีการยิงเลเซอร์จากหอคอยไปด้วยเพื่อจะบอกว่าทิศทางไหนจากเลเซอร์ตรงหอคอยเนี่ยยิงไปที่กรุงเมกะจริงๆเครื่องบินที่เรานั่งมาเองก็ยังมีสัญลักษณ์บนจอเพื่อจะบอกว่าในขณะที่บินอยู่เนี่ยทิศทางไหนคือเป็นทิศทางที่ไปยังกรุงเมกะด้วยอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจมากๆครับ สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราเรียกว่า obligation เป็นจุดที่ชำระล้างร่างกายก่อนที่จะทำพิธีละหมาดถ้าเราจำได้ตอนที่เราเดินข้างบนเนี่ยจะมีช่องแสงในการที่จะส่องขึ้นไปด้วยวันจริงๆก็จะมีน้ำขึ้นมาแล้วก็น้ำก็จะไหลมาตามร่องน้ำตรงนี้นะครับให้เราสามารถที่จะไปลองน้ำแล้วก็มาชำระล้างร่างกายได้ตรงนี้เป็นหินอ่อนนะเป็นหินอ่อนก้อนใหญ่มากก็อลังการงานสร้างมากครับ
Play as time goes by.
You must remember this. A kiss is just a kiss.
ถ้าใครมาที่คาซาบลังกานะครับก็ต้องแวะมาที่ Rick's Cafe ซึ่งเป็นคาเฟ่ในตำนานที่มีเรื่องราวเป็นหนังโรแมนติกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สอง เป็นยุคที่เป็นหนังภาพยนตร์ขาวดำซึ่งในสมัยนั้นเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าร้าน Rick's Cafe นี่ยังไม่มีจริงจนกระทั่งวันดีคืนดีหนังเรื่องนี้พอกลับมาดังเนี่ยเขาก็เพิ่งจะมาสร้างตัว Rick's Cafe ตรงนี้ก็กลายเป็นจุด tourist spot ที่จองไม่ใช่ง่ายๆในการที่จะมาทานที่นี่แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองคาซาบลังกาในประเทศ Morocco เดี๋ยววันนี้เราจะลองเข้าไปทานกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่นี่บ้างนะครับ ครับที่นี่ก็มีโครงการที่เรียกว่านัวโอซาเซนนะครับเป็นโซลาร์เซลล์ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ทะเลทรายซาฮารานะครับแล้วก็นอกจากว่าโซลาร์เซลล์จะใหญ่แล้วเนี่ยถ้าคิดดูในประเทศ Morocco เองก็ใหญ่ขนาดนี้ยังเลี้ยงพลังงานของเมืองได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองส่วนอีกพลังงานหนึ่งก็เป็นพลังงานลม wind turbine อีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากพลังงานสะอาดแต่นอกจากนี้เขายังมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ Green Hydrogen Green Hydrogen ที่เนี่ยทำแล้วก็ส่งออกไปที่เยอรมันแล้วก็อีกหลายที่ด้วยกันนะครับเพราะนั้นเรื่องของพลังงานสะอาดเป็นจุดเด่นเป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกทำรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับ Morocco เราก็มาสรุปการเดินทางที่การมาเยือนที่ Morocco นะครับเมือง Morocco เนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นภาพจากโปสการ์ดจากสารคดีหลายๆอันแต่จริงๆก็จะมีมีวิถีชีวิตแอฟริกาตอนเหนือที่อยู่ติดกับยุโรปที่นี่ก็มีประชากรที่ไม่ได้เยอะมากเนื่องจากเขาอยู่ติดกับทะเลทรายซาฮารา เพราะฉะนั้นการที่เขาเข้าสู่ยุคของพลังงานเนี่ยก็เป็นตัวที่จะเป็นโครงการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับรองรับตัว New S-Curve การ demand ที่สูงขึ้นของพลังงานสะอาดกลายเป็นเศรษฐกิจตัวใหม่ได้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของหลายๆประเทศว่าถ้าสมมุติว่าต้องการสร้างเศรษฐกิจเนี่ยการเข้าสู่พลังงานสะอาดเนี่ยก็สามารถทำได้จริงโดยเฉพาะที่นี่เนี่ยมีแสงแดดที่ค่อนข้างยาวนานมากๆนะครับแล้วก็ที่นี่จริงๆก็เป็นประตูสู่แอฟริกาเหนือ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะไปต่อได้ในอีกหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งการเดินทางก็ไม่ได้ยากนะครับ มีรถไฟความเร็วสูง แต่ก็ต้องถือได้ว่าก็น่าสนใจก็ได้ไปสำรวจตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรมาก็เป็นโอกาสของไทยเหมือนกัน ถ้าไทยคิดจะเอาอะไรมาขายที่นี่โดยเฉพาะข้าวนะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ประเทศไทยน่าจะลอง explore ดูว่ามาทำอะไรที่นี่ได้นะครับ